สนับสนุนรายการโดย บี เอ็ม ซี Air Filter ยางรถจักรยานยนต์ พีราลี่
มาแล้วช่วงหมอมอไซค์คือวันนี้ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเองหรือว่าสองหนุ่มผู้ชายในดวงใจของดิฉันเนี่ยนะคะ
อือหือ
อย่าดีใจผู้เล่นนะมีปัญหาข้อข้องใจอะไรเกี่ยวกับมอไซค์นะบานเนี่ยเขารอเตรียมที่จะตอบแล้วเอ๊ะแล้ววันนี้มีปัญหาอะไรไหมคะ
สายพานครับ
แล้วแล้วยังไงอะ
แล้วแล้วสายพานมันทำไมอะยง
เออเออทำไมอะ
สายพานครับ
แล้วมันทำไมต้องสายพาน
เออแล้วสายพานทำไมคะ
ผมไม่ใช่น้าบานนะครับผมเลยตอบไม่ได้ ต้องไปถามกับน้าบานเอา
แล้วจะโอ้มึนนะมึนมึนมึนเอางี้แล้วกันคุณผู้ชมคือใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยรถคุณหรือว่าอาจจะมีปัญหาอยากจะสอบถามอยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสายพานนบานก็พร้อมแล้วที่จะให้คำตอบแบบเต็มรูปแบบเลยแต่ตอนนี้สองหนุ่มอ่ะปล่อยเขาไปเคลียร์กันแล้วกันไปเจอนบานเลยค่ะ
นะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ครับ
ับ
บสวัสดีครับ
เอ๊ะนะครับที่วันก่อนผมกับอายงอะเคยถามนะที่เรื่องระบบขับเคลื่อนของมอเตอร์ไซค์อะ
อืม
ครับ
วันนั้นเราถามถึงโซ่กับเพลาแต่อายงพูดว่านึกได้อีกอันหนึ่งอะที่เราไม่ได้ถามนะคือ
อือฮึ
ใช่
ครับ
สายพานอะนะ
ใช่นะ
สายพานก็เป็นระบบขับเคลื่อนที่เราคุ้นเคยกันดีในช่วงนี้
อ่า ใช่ ใช่คืออย่างอย่างโซ่อะนะก็สอนวิธีการดูว่าดูยังไง
อืม
อย่างเพลาอะนะก็บอกว่ามันมีน้ำมันเครื่องอยู่ดูตัวมาตรงเฟืองท้ายแล้ว
ครับ
ครับ
สายพานเราดูยังไงนะมันปิดอยู่อะเราจะดูยังไงการดูแล
สายพานปิดอยู่เราดูไม่ได้
เออแล้วรู้ได้ไงว่าต้องดูแลยังไงอะนะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วช่างเขาจะนัดเราเลยว่าทุกๆ สี่พัน กิโลเมตรเนี่ยเราควรจะต้องเปิดฝาครอบนั้นออกมา
เพื่อมาเช็ค
เพื่อที่ทำความสะอาด
อ๋อ
เพราะฝุ่นที่เกิดจากการเสียดสีของสายพานกับชามที่ขับเนี่ย
ครับ
อืม
อ่ามันจะมีเยอะเพราะฉะนั้นสี่พัน
อืม
โลเนี่ยเราควรจะต้องถอดมาเป่าฝุ่น
เราถอดเองได้ไหมนะยากไปไหม
จริงๆแล้วก็ถ้ามีเครื่องมือไง
ก็ไม่ยากไป
อืม
ก็ไม่ยากไม่ยาก
อืม
ผู้ขับขี่หลายคนก็ทำเองนะ
ครับ
อืม
แต่ว่าก็ต้องมีปั๊มลมสุดท้ายก็ต้องเข้าศูนย์แหละเข้าศูนย์ให้ให้ให้เช็คหรือเข้าร้านซ่อมให้เปิดมาดูแลตรงนี้
อืม
อันนี้ดูแลอะไรบ้างก็ดูดูสภาพชาม
อืม อืม
ว่ามันสึกไปขนาดไหนเพราะชามส่วนใหญ่ทำจากอลูมิเนียม
อืม
การสึกหรอเนี่ยมันจะจะเกิดการสึกหรอเนื่องจากสายพาน
อืม
สายพานที่เสียดสีกับชาม
แต่ว่าอลูมิเนียมมันแข็งกว่าสายพานไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าสายพานก็ไม่นุ่มเหมือนกัน
แล้วมันสึกได้ไงนะ อ๋อสายพานก็
อืม
สายพานก็เหมือนกับยาง
ไม่นุ่ม
ยางรถยนต์
อืม
เมื่อใช้ไปนานๆมันก็จะแข็งขึ้น
อ๋อมันกรอบ
อืม มันมีอายุใช่ไหมนะ
อ่ะมันกรอบมันร้อนไง
อืมครับ
ถูกความร้อนแล้วก็จะกรอบแล้วก็แข็งก็จะทำให้ชามเนี่ยสึกเป็นร่องเลย
ครับ
อืม
ถ้าชามสึก นะโอเคปาดหน้าชามก็ได้
อืม
หรือหรือถ้าถ้าไม่นั้นก็เปลี่ยนใหม่ตามอายุงานของมันก็ประมาณ สองหมื่น กิโลเมตรเปลี่ยนใหม่
โอ้ก็นานอยู่นะครับ
ก็นานอยู่ก็นานอยู่
สายพานนี่มีอายุถึงสองหมื่นกิโลเมตรเลย
ใช่ครับ Honda นี่เคลมไว้ถึง สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตร
สองหมื่นสี่พันด้วย
ใช่ครับ สายพานก็ต้องเปลี่ยนด้วยเช่นกันสายพานจะมีการสึกหรอ
อืม
แล้วก็กรอบแตก
อืมแล้วสายพานนี่ก็คือใช้ถึงสองหมื่นพร้อมกับชามเลย
อืม
ใช่ฮะส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็จะเปลี่ยนพร้อมกันหมด
หรือเปล่าฮะ
ทั้งชามและสายพาน
อ่าฮะแต่ทุกๆ
อืม
สี่พัน กิโลเราต้องถอดออกมาดูอยู่แล้วออกมาทำความสะอาด
อืม
ไม่ไม่เช่นนั้นเนี่ยความเร็วมันจะลดลงเรื่อย
อ๋อถ้าเราขี่แล้วรู้สึกว่าความเร็วมันแบบ
ก็คือมัน
อาจากเดิมเนี่ยเคยได้อยู่ร้อยวันนี้เหลือเก้าสิบเก้าแล้วอีกวันเหลือเก้าสิบแปดแล้วมันจะ
ลดลง
อ๋อ
ลดลงเรื่อยๆครับ
<laughs> คือประประสิทธิภาพในการใช้ใช่ไหมนะว่า
จนเราทนไม่ได้เองอ่ะ ถามว่า สองหมื่น กิโลเราใช้ได้ไหมได้แต่ว่าความเร็วมันได้ไม่เท่าเดิมละ
เออ เราหงิดแล้วเราต้องมีการ
อืม
อ่าเราเริ่มมีไอ้รถฉันมันเป็นช้าลงไม่ใช่เครื่องยนต์เสีย
มาทำอะไรสักอย่าง
มันมันใช่การฟรีทิ้งหรือเปล่าครับเพราะว่ามันมีฝุ่นมีอะไรเยอะอย่างเงี้ยการจับไม่ดีอะไรเงี้ย
หายนะ ไม่ไม่ใช่การฟรีทิ้งอย่างเดียวเอาโอเคจับไม่ดีก็ชุก็ก็ใช้ด้วยแต่ว่าการที่มันสึกหรอเนี่ยมันจะเล็กลงอะขนาดมันเล็กลงอัตราทด
ครับ
อัตราทดที่ที่เคยได้เท่าเดิมมันไม่ได้แล้วมัน
อ๋อ
ครับ
ได้น้อยลงกว่าเดิมไง
อืม
ความเร็วก็ลดลง
อืม แล้วข้างในเราต้องใส่สารหล่อลื่นอะไรไหมฮะพวกนี้
อ่าถ้าถ้าเป็นชามรุ่นใหม่ๆจะไม่มีการหล่อลื่นใดๆในในตัวในตัวชามเนี่ยมันจะมีในระบบของมันอยู่แล้วมีจาระบีอยู่แค่นี้ในห้องนี้
อืม แต่ ครับ
หรือจะมีซีลป้องกันอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นการตรวจเช็คทั่วไปส่วนใหญ่จะเป็นระบบแห้ง
อืม
อันนั้นสายพานในรถออโต้ปัจจุบันนะฮะ
อืม
ครับ
แต่ถ้าเป็น ในรถยนต์เนี่ยจะมีจะอยู่ในน้ำมันเครื่องเลย
รถยนต์ก็มีสายพานด้วย
ใช่ครับ
อยู่คือวิ่งอยู่ในเครื่องเลยนะฮะนะ
ใช่ครับหรืออย่าง เอ็น ซี เจ็ดร้อย รถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆก็สายพานก็อยู่ในเครื่อง
โอ
เอออยู่ในเครื่องเหมือนกัน
้
อ่าฮะ
เป็นตัวแทนตัวขับลูกสูบอย่างเงี้ยนะ
ทำหน้าที่เหมือนกันไม่เกี่ยวเป็นระบบส่งกำลัง
อ๋อเป็นส่งกำลัง
คือรับกำลังจากเครื่องยนต์
ครับ
เออ
มาผ่านชุดสายพานเนี่ยเพื่อที่ส่งไปที่ล้อหลัง
อ๋
อื
เหมือนกัน
ม
อ
เป็นสายพานถ้าถ้าแช่แช่อยู่ในน้ำมันก็เป็นพวกสายพานเหล็กจะไม่ใช้วัสดุที่เป็นยางแล้ว
ไม่เคยรู้เลย
เป็นสายพานที่เป็นเหล็กอ๋อที่ว่าเรา
อ่าฮะ
อ๋อผมกำลังสงสัยว่าถ้าน้ำมันเครื่องมันร้อนมามากๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ถามเลยแช่ในน้ำมันได้ไง
ใช่ฮะจะเป็นสายพานเหล็กก็เหมือนอย่างอย่าง Honda Jazz รุ่นก่อนหน้านี้หรือว่า Honda Brio ปัจจุบันเนี้ย
ครับ
อ่าครับ
ก็เป็นสายพานเหมือนกัน ในมอเตอร์ไซค์เราก็จะเห็นรถรถใหญ่ก็อย่างเช่น
อืม
เอ็น ซี เจ็ดร้อยเงี้ย
ครับ
อืม
ก็เป็นสายพานเหมือนกัน
เป็นสายพานเหล็กอยู่ในเครื่อง
อาอยู่ในเครื่องแล้วก็ส่งผ่านโซ่ไปขับสเตอร์อีกที
อ๋อ
เออก็จะมีสองระบบ อย่างรถเล็กๆก็จะมีพวกเวฟร้อยออโต้ฮะสายพานอยู่ในเครื่องอันนั้นเป็นสายพานแห้ง
อ่า สายพานแห้ง
เหมือนกับกับไอ้รถ automatic ที่เราเห็นทั่วไป
ครับ
อืม
แล้วก็ไปขับโซ่อีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
ก็จะมีสองระบบ
แต่หมายความว่ารถ รถที่เป็นระบบอย่างที่น้าว่าที่เป็นสายพานเหล็กอยู่ข้างในแล้วส่งมากำลังที่โซ่เนี่ย
อืม ครับ
ครับ
โซ่เราก็ต้องดูแลตามปกติเหมือนกันใช่ไหม
ก็ปกติก็คือดูแล double เลยตอนนี้
แต่เบอร์สองอย่างเลย
สองอย่างเลยคือจะเหนื่อยขึ้น
สองอย่างเลย ค่าใช้จ่ายก็จะแพงมากขึ้น
อืม
แต่ก็มีข้อดีของระบบ automatic ก็คือขับขี่ง่ายนุ่มนวล
อืมสบายไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ยุ่งยาก
มี ต้องแลกมาฮะ
แลก
มีข้อดีก็ต้องมีข้อ
อืม
แลกกับตังค์
เสียในใช่ฮะ
ค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น
ก็รถออโต้ถึงได้แพงกว่ารถเกียร์ธรรมดาเออ
เออ อืมเอ๊ะ
อืม
นะครับเออแล้วสายพานออโต้อย่างที่นาว่าตะเกีย
อืม
ไปใส่รถตระกูลพวกฮาร์เลย์เดวิสันได้ไหมเพราะฮาร์เลย์ก็ใช้สายพานเหมือนกัน
มันคนละแบบกัน สายพานนั้นคนละแบบสายพานของรถ
อืม
automatic นี่เป็นแบบ V-belt ก็คือมันมันสามารถที่จะปรับอัตราทดขึ้นลงได้
อืม
แต่ว่าสายพานแบบฮาร์เลย์นั้นเป็นเหมือนกับโซ่เส้นหนึ่ง
เหมือนโซ่เส้นหนึ่ง
อ่าเป็นฟัน
อ๋อ
อ๋อเป็นสายพานที่มันร่อนร่องฟัน
แล้วพวก
มีร่องฟันเพราะฉะนั้นอัตราทดมันจะคงที่
อืม แสดงว่าเขาเขา
ไม่ได้แปรผันเหมือนกับรถ automatic
มันเป็นเฟืองใช่ไหมครับนาถ้ามันถึงเป็นร่อง
มันเหมือนเฟืองแหละเอาสายพานไปแทนโซ่เพื่อความ
อืม ครับ
เพื่อลดเสียงดัง
อืม
โซ่สเติมจะดังใช่ไหมเหล็กกระทบเหล็กจะดัง
อ่าอ่า
ครับ
อ่า
แต่อันนี้คือใช้ใช้ยางเนี่ย
แล้วนุ่มนวลขึ้นไหมนะ
นุ่มนวลกว่า
นุ่มนวลด้วยเวลาออกตัวอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ความนุ่มนวล ไม่ได้เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เกี่ยวกันอันความนุ่มนวลมันอยู่กับระบบคลัตช์
ผมเข้าใจว่าเราใช้สายพานมามันจะทำให้แบบ
ก็มีนิดนึงไม่กระตุกกระชาก
นิ่ง อืม
เพราะสายพานมันยืดหยุ่นได้
อืมเอ๊ะนะแล้วอย่างกรณีของฮาร์เลย์เนี้ย
อืม
แล้วเขาจะดูแลสายพานถ้ามีฉีดสเปรย์เหมือนโซ่อะไรนั้นหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ฉีดน้ำฉีดยางอ่ะยางมันไปฉีดน้ำมันไม่ได้
อ้าวอย่างนี้ก็คือเราดูแลอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมนะ
อืม
ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมันก็ดูสภาพสายพานว่ามันกรอบแตกหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
ถ้าถึงเวลาก็เปลี่ยนถ้ามันยืดหย่อนนะมันไม่ตึงละอะไรเงี้ย
อ๋อคือ
ครับ
แต่ว่ามันก็ตั้งไม่ได้เหมือนโซ่ใช่ไหมนะ
ในรถแบบนี้น่าจะตั้งได้นะแต่ตั้งได้ก็ได้ไม่เยอะ
อืม
ครับ
ได้ไม่เยอะ
ขอบข่ายก็จะไม่เยอะ
เออคือสรุปว่าถ้ามันหย่อนยานควรเปลี่ยนดีกว่า
ก็เปลี่ยน
เสียน้อยเสียดีกว่าเสียมากดีกว่า
ใช่ครับอืมถ้าจริงๆแล้วพวกนี้ไม่อันตรายอะไรมันขาดแล้วมันก็ลงพื้น
อืม
อืม
อ๋อคือมันไม่ฟาดเครื่องไม่อะไรไม่มีปัญหาเออเออใช่
ไม่ได้ไปขัดเออไม่เหมือนโซ่ฮะถ้าโซ่ขาดนี่รู้เรื่องเลยนะ
ผมเคยเห็นแล้วฟาดแข้งเครื่องแตกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะ
เละเทะเลย อ่า สายพานก็ลดลดตรงนี้ลงไปไปได้เยอะเหมือนกัน
อืมเป็นไงหายข้อข้องใจกันเลยว่ารถสายพานเป็นยังไง
สงสัยมานานไง
เออเพราะแล้วก็ลืมถามนะ
เพิ่งมารู้เนี่ยว่าเออผมตอนแรกผมเข้าใจว่าต้องมีการฉีดน้ำมันอะไรอย่างนี้ด้วยไม่จำเป็นเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่สายสายพานขับเคลื่อนคือสายพานที่เป็นระบบแปรผันสายพานตัว automatic นี่เป็นเหมือนเกียร์
อืม
ครับ
อ่าหนึ่งถึงหกอะไรเงี้ยแต่สายพานตัวนั้นเป็นเหมือนโซ่ ทำหน้าที่คนละอย่างกัน
อืม คนละอย่างกันคนละส่วนกันเลย
อืม
คนละส่วนกัน
โอ้โห วันนี้ต้องขอขอบคุณน้ามากเลยนะครับช่วยไขข้อกระจ่างขอบคุณนะ
ครับ ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับนะครับ
ครับ
ยินดีครับ
อาทิตย์หน้าอย่าลืมชมน้าบานต่อนะครับ
ยังไงล่ะไขข้อข้องใจกันไปแล้วกับน้าบานก็เรียกว่าวันนี้เนี่ยได้ความรู้กันเต็มรูปแบบเลยนะก็สำหรับคุณผู้ชมหลายๆคนบอกเฮ้ยปัญหาตรงกับเราเลยวันนี้ก็คือเต็มๆอ่ะเนาะ
ใช่
อืม
อืมน้าบานเขาไขข้อกระจ่างให้เราเลยวันนี้
อ่า
แล้วยังไงแล้วยังไง
เออว่าแต่คุณโอ๊ควันนี้เป็นไงบ้างเจอพวกผมที่ไม่ใช่อันละ
หืมคือจะให้ตอบจริงๆเหรอ
หืม
จะให้ตอบจริงเหรอ
ตอบไปเลยโดเอ้ย
ฮะ ไม่ไม่กระซิบผมสระยังเนี่ยโอ้ย
คุณตีก็ไปชี้นำเขาโดเอ้ย
นะ คือ คืออยากให้ตอบเลยแล้วกันว่าว่ามึนแถวบ้านเรียกว่ามึนนะ
อืม เอางี้ดีกว่าเป็นไงบ้างวันนี้ครับในช่วงอยากอวดเนี่ยเป็นช่วงของพี่ป๊อกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
หุยก็รู้สึกดีจังเลยอ่ะคือรถก็สวยคนก็หล่อคือเห็นแล้วเนี่ยอยากไปรู้จักกับพี่เขามากกว่านี้
ไอ้ยะไอ้ยะ
เอ
อยากอยากเอะอยากซ้อนเอะอยากไปด้วย
เออจะดีเหรอพี่เขาบอกเขาใหญ่สุดในบ้านนะ
เก็บอาการเก็บอาการ
อ๋อเหรอเหรอเหรอเออนะแต่ที่อูชอบและปลื้มปิ่มนะสำหรับ By History ชอบมากเลยอ่ะ
ใช่ คือ เออ
อืม
เพราะว่าไม่เคยรู้เลยว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู หกห้าศูนย์ จี ที เรื่องราวเขาจะน่าสนใจขนาดนี้
ใช่ใช่ก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นว่าเขาหายไปนานกลับมาผลิตอีกที
อืม
อ่ะฮะ
ไม่ได้ผลิตรุ่นเดียวด้วย
ค่ะ
ออกมาสองรุ่น
สวยอ่ะคือเห็นแล้วรู้สึกเฮ้ยมันไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เออ
ใช
คุณผู้ชมมัน่แบบเหมือนอยู่ในอวกาศ
อ่าช่วงพี่วินก็ไปขับโกคาร์ทสนุกสนานกันไป
ใช
โอ้โห่พูดสั้นๆเชียวไม่บอกใครแพ้ใครชนะล่ะโอ้โ
เออ
แต่สำหรับคุณผู้ชมนะคะใครที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับรถ
ห
อ่า
หรือว่ามีรถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วหรือแบบอยากโชว์อยากอวดอะไรอย่างเงี้ยได้ทุกอย่างเลยนะสามารถ มาแชร์กันมาพูดคุยกันผ่าน Facebook ตรงนี้เลยนะอ่
อ่า
ครับผม
า
และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณโมโตโฮลิกและโมโตโมตินะครับและก็สถานที่ถ่ายทำนะครับไดเนทไทยแลนด์
ก็ยังไงอะช่วงพี่วินอะไปเที่ยวไหนอะชวนบ้างสินะนะนะอยากไป
เออ
ได้เลยไม่มีปัญหาว่าแต่แล้วผมจะติดต่อคุณอู๋ยังไงล่ะขอเบอร์ได้ไหม
ด้วย เออเลิศเลิศเลิศ เอา อุ้ยตายละ
โอ้ยอุ้ยคืนออกแล้วนะเนี่ย
โอ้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 เอาอย่างนี้เลยพวกคุณ
เอ้ย บ้าไม่ได้เบอร์ก็ขอไลน์ก็ได้อะ
จะดีหรอไม่ได้อะเป็นผู้หญิงหลังไมค์ได้ปะ
โอ้
นานนานนาน
ได้
โอ้นะมึนกันไปหมดเลยเอาตรงเมาส์กันขนาดนี้หมดเวลาแล้ววันนี้
โอ้โห
โอ้จริงด้วย
เออเพลินเพลินเพลินเอางี้แล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเจอกันครั้งหน้าละกันหมดเวลาแล้วอุไปก่อนแล้วกันเนาะ
เลยเวลาละ เพลินเลย ครับผม
อ่าครับ
ไปแล้วไปด้วยไหมอะ
ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
สวัสดีเลยไปพร้อมกัน
อ่า
ไปไปพร้อมกันเลย
โอเคสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
เดี๋ยวขอด้วยขอด้วยขอไลน์ด้วย
ฮะ
เฮ้ยของผมก่อนของผมก่อน
ขอด้วย
โอ้
ของผมก่อน
โอ้
ขอเอา
โอ้ย
ของผมคู่แล้วกันทั้งคู่ทั้งคู่วางเลย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ โมโตโฮลิก โมโตโมดิ นิตยสารซูเปอร์ไบค์ ยางรถจักรยานยนต์ พิราลี่ น้ำมันเครื่องเอกิป บี เอ็ม ซี Air Filter โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ตอบปัญหาทุกอย่างเกี่ยวกับโดนัทมิราเคิลเพอร์เฟคต้าสลิม